สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในปีการศึกษา 2564 นะคะ ภาคเรียนที่ 1 นะคะ ในหน่วยแรกวันนี้นะคะ ใบความรู้นะคะกับใบงานที่ครูให้นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนชั้นป.6 เนี่ยน่าจะ มีความเข้าใจอยู่บ้างแล้วนะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งเป็นศาสนาหลักของคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่ที่นับถือเลย แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยนะคะ คู่สังคมไทยมายาวนานมากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่า ส่วนใหญ่เลยเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการดำเนินชีวิตของคนในสังคมแม้กระทั่งประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ 2ก็คือ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ก็อย่างที่บอกว่ามีความเกี่ยวโยงกันมาแม้กระทั่ง ศิลปะนะคะ ศิลปะต่างๆ ศิลปะจิตรกรรมงานปั้นงานวาดเขียนตามฝาผนังตามโบสถ์ต่างๆนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ รวมถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ยัง เป็น ยังทรงนับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกของทุกศาสนาด้วยก็คือให้ คือเรียกว่าให้ความสำคัญนะคะ ก็คือให้ความสำคัญกับทุกศาสนาไม่ใช่แม้กระทั่งศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยก็สอนให้ทุกคนประพฤติดีทำดีอยู่แล้วนะคะ ด้านที่3นะคะ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมอย่างที่บอกนะคะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ยังก็เลยส่งผลมาถึงประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น เข้าพรรษาออกพรรษานะคะลอยกระทงประเพณีสงกรานต์พวกนี้ก็คือได้ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่า เป็นผลนะคะมาจากพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะคะ4ก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะ ก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจก็คือในการจัดกิจกรรมนะคะ เวลา ถึงงานสำคัญหรืออะไรเนี่ย คนก็จะไปรวมกันที่วัดนะคะ ไปฟังคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อทำให้ จิตใจของผู้ปฏิบัติเนี่ยหรือว่านิสัยเนี่ยมี ในทางเป็นในทางที่ดีขึ้นนะคะ5นะคะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ก็คือมรดกทางวัฒนธรรมก็คืออาจจะเป็นทั้งในรูปของรูปธรรมหรือแม้กระทั่งมรดกทางจิตใจ รูปธรรมก็อย่างที่บอกว่าเป็น ประติมากรรมเป็นจิตรกรรมต่างๆ ถ้าเผื่อเป็นในด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็จะ ความสุภาพ ความมีน้ำใจ ความมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ นั่นก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรม สุดท้ายเลยก็คือเป็นหลักในการพัฒนาชาติ นั่นก็คือหลักธรรมนั่นเองนะคะ หลักธรรมเมื่อทุกคนนะคะ หรือว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยนำหลักธรรมมา ใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ย เมื่อ ตัวเรานะคะนำมาใช้เนี่ยก็จะส่งผลกับตัวเรา ส่งผลไปถึงครอบครัว ส่งผลไปถึงชุมชน ส่งผลไปถึง ประเทศชาตินะคะ ให้มีแต่คนดี คิดในทางที่ดี พัฒนาในทางที่ดี เห็นไหมคะ ส่งผลต่อทำให้ประเทศชาติเนี่ย สงบสุขพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญกับสังคมไทยมากนะคะ หลายด้านด้วยนะคะ ในส่วนของใบงานค่ะนะคะ ครูนะคะมี mind map นะคะ ออกมาแตกออกมาแค่ 4 หัวข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะหานะคะสรุป ความสำคัญในแต่ละหัวข้อนั้น อย่างเช่น ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในด้านของฐานะ เอกลักษณ์ของชาติมีอะไรบ้าง รากฐานทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง หลักในการพัฒนาชาตินะคะ ซึ่งครูได้อธิบายทั้งในคลิปแล้วก็ใบงานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ นักเรียนลองไปสรุปนะคะ เป็นความรู้ความเข้าใจของนักเรียนใส่ลงมาในใบงานให้คุณครู มีเท่านี้แหละค่ะ ใบงานของนักเรียนเนาะ ครูคิดว่าคงไม่เกินความสามารถของนักเรียนชั้นป.6 เนาะ แล้วยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ